พี่เนี่ยโทรศัพท์หนูมันชาร์จไม่เข้าอีกแล้วอะมันเป็นเพราะอะไรเนี่ยเป็นที่ตูหรือเป็นที่สายพี่
อ๋อ ไหนขอดูหน่อย อ้าวต้องดูก่อนนะบางครั้งเนี่ยมันจำเป็นต้องมาหาช่างเลยก็ได้นะเบื้องต้นลองดูก่อนว่าสาเหตุที่ชาร์จไม่ได้เนี่ยบางครั้งอาจจะมาปัญหาจากเล็กน้อยก็คืออย่างเช่นมีเศษสิ่งสกปรกอยู่ในนี้นะครับวิธีการก็ง่ายมากๆเราอาจจะใช้แปรงเก่านะครับ ปัดทำความสะอาดดูก่อนถ้าไม่หายก็ค่อยมาหาช่างนะครับอย่างกรณีนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่ลองปัดดู เนี่ยมองด้วยตาเปล่ารู้สึกว่ามีอะไรอยู่ข้างในเนี่ยเดี๋ยวจะลองเอาหยิบออกมาดูนะ เดี๋ยวลองคีบออกมาแล้วรู้สึกเหมือนมีอะไรติดอยู่ข้างในนะ ไม้จิ้มฟันอยู่ข้างในมันจะไปชาร์จได้ยังไง โอ้โห อะไรเนี่ย เคยได้ยินข่าวไหมแบบว่าหมอผ่าตัดแล้วลืมมีดผ่าตัดไว้ในท้องคนไข้บางครั้งมันช่างอาจจะลืมอุปกรณ์อะไรไว้ในเครื่องก็เป็นไปได้ โอ้เนี่ย ไขควง ลืมไขควงเอาไว้ในนี่มันเลยชาร์จไม่เข้าไง
โห โหพี่ นี่โทรศัพท์หรือว่ากระเป๋าโดเรมอนเนี่ยทำไมมันใส่ได้ทุกอย่างขนาดนี้อ่ะ
ก็มันมีสิ่งสกปรกมาไปอุดตันในรูชาร์จมาให้แล้วเนี่ยชาร์จได้แล้วเนี่ยดูเนี่ย เห็นไหม
โหชาร์จจริง ชาร์จจริงพี่
นี่ไง
โอ้โห
ง่ายๆทีหลังทำเองไม่ต้องเอาไม้ซ่อม